สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอ วิธีการติดตั้งแอป Facebook อีกอันหนึ่งนะคะ หรือว่าแอป Hack Facebook นะคะ อันนี้ก็มันจะเป็นการแฮ็กให้มีเฟซแอป Facebook เนี้ยนะคะ สองอัน บนเครื่องเดียวนะคะ บน iPhone ของเรานะคะ ไม่ต้องไปใช้ Safari นะคะ เราจะสามารถใช้ Facebook ได้สอง สองบัญชี สองแอปนะคะ ให้เล่นกัน โดยที่ไม่ต้องไปเข้า Safari แล้วนะคะ ก็ ตัวนี้นะคะ มันจะพิเศษก็คือมันสามารถดาวน์โหลดวิดีโอมาไว้ในอัลบั้มของเราได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็อันดับแรกนะคะ ให้เข้ามาที่ลิงก์ tutuapp ตัวนี้เลยนะคะ ให้กดมาที่ Decular ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วกดดาวน์โหลด now ติดตั้งนะคะ มันก็จะติดตั้งแอปให้เรานะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดเข้าไปเลย มันจะเข้าใช้ไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็ให้เรามาทำการตั้งค่านะคะ ตั้งค่าแล้วก็ทั่วไป การจัดการโปรไฟล์และอุปกรณ์ เราถ้าเราไม่รู้ว่าไหนนะคะ เราก็เลือกหาอันที่มีเจอสัญลักษณ์ tutuapp ตรงนี้นะคะ ให้กดเชื่อถือเลย ตอนนี้เราก็จะสามารถเข้าใช้ tutuapp ตัวนี้ได้แล้วนะคะ ให้ค้นหาคำว่า Facebook นะคะ นี่นะคะ มันจะชื่อว่า Facebook Plus Plus R A A R นะคะ ก็ให้กด Get ได้เลย สำหรับคนที่ดาวน์โหลดไม่ได้นะคะ ก็ให้รอ tutuapp นี่นะคะ อัปเดตสักวันสองวันนะคะ มันจะสามารถใช้งานได้ตามปกติ มันจะมีช่วงที่ iPhone นะคะ มันจะสกัดไอตัว แอปพวกนี้ออกไม่ให้ติดตั้งนะคะ ก็ต้องรอนะคะ แนะนำว่าให้รอ tutuapp เนี่ยนะคะ อัปเดต อัปเดตแอปต่างๆของมัน เราสามารถติดตั้งได้ภายในวันหรือสองวันนะคะ ให้มาเช็คดูถ้า มันติดตั้งไม่ได้นะ ตอน ตอนที่คุณมาดูคลิปนะคะ มันติดตั้งไม่ได้ก็ให้รอวันสองวันนะคะ มันก็จะมีตัวที่อัปเดตมาทำให้เราสามารถติดตั้งได้อีกครั้ง แล้วก็ใช้งานได้อีกครั้งนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นแอปที่ไม่ได้ ติดตั้งบน App Store นะคะ มันก็เลยต้อง มีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะให้มันทำการติดตั้งได้ในบน iPhone นะคะ ถ้ามันใช้ไม่ได้นะคะ สมมุติว่าวันนี้เราเปิดมาขึ้นมาแล้วมันใช้ไม่ได้ เราก็ลบไปก่อนนะคะ แล้วรอtutuapp เนี่ยอัปเดตวันสองวัน มันก็จะสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมเลย ไม่ว่าจะเป็นแอปต่างๆที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ย อย่าลืมทำวิธีเดียวกันเลยนะคะ ถ้าวันนี้มันใช้ไม่ได้ก็วันสองวันค่อยกลับมาดาวน์โหลดใหม่นะคะ เราก็จะได้แอปตัวนี้ใช่ไหมคะ Facebook Plus Plus สอง นี่มันจะใช้ไม่ไม่ได้เหมือนกันหมดเลยนะคะ ถ้าเราดาวน์โหลดมาครั้งแรก เราก็มาที่การตั้งค่าเหมือนเดิมเลยนะคะ ทั่วไป ทั่วไปนะคะ แล้วก็การจัดการโปรไฟล์และอุปกรณ์ เลื่อนหาเหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็หาว่าไอ้ Facebook เนี่ยมันอยู่ตรงไหนเนี่ย ก็คือตรงนี้นะคะ ให้กดเชื่อถือเลย แล้วก็เชื่อถือ อ่า นี่นะคะ เราก็จะสามารถเข้าใช้ Facebook อีกอันนึงได้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็ ลงชื่อเข้าใช้เลยนะคะ ก็ให้เราลงชื่อเข้าใช้ Facebook อีกอันนึงนะคะ อันนี้จะเป็นอีกอันนึง นี่นะคะ แล้วก็ Facebook อันนี้ก็จะเป็นอีกอันนึงนะคะ เป็นอีกบัญชีหนึ่ง เดี๋ยวไว้ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันนึงนะคะ มันจะเป็นคนละบัญชีเลยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกบัญชีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็ตรงนี้มันจะสามารถดาวน์โหลดวิดีโอของเรา วิดีโอที่ คนอื่นลงเนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีรูป รูปลูกศรชี้ลงตรงนี้นะคะ ให้เรากดเลย นี่นะคะ มันจะทำการถามว่าเราจะดาวน์โหลดแบบ เอช ดี หรือ เอช ดี นะคะ ก็คือ เอช ดี ก็คือคุณภาพปกติ ถ้าเป็น เอช ดี ก็จะคุณภาพสูงหน่อยนะคะ ก็กด เอช ดี นี่มันจะถามการเข้าถึงรูปภาพ เพราะมันจะไปบันทึกไว้ในรูปภาพของเรา อัลบั้มรูปภาพของเรานั่นเองนะคะ นี่นะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ ก็ถ้าใครจะกดดาวน์โหลดวิดีโอก็กดตรงนี้เลยนะคะ ตรงลูกศรชี้ลงไปนะคะ แบบนี้ แล้วก็มันจะมีการตั้งค่านะคะ ตรง Messenger นะคะ มันจะใช้งานกับตัวเดียวกับแอป Messenger ของเราไม่ได้นะคะ ถ้าใครอยากจะใช้ก็ให้มาตั้งค่าตรงนี้นะคะ มันจะมีการตั้งค่าตรงนี้ใช่ไหมคะ นี่มันจะบอกว่า use in app Messenger ก็คือถ้าเราจะใช้ Messenger โดยผ่านแอปตัวนี้ที่ที่เมื่อกี้นะเข้าไปก็ให้เปิดตรงนี้ ถ้าใครอยากจะใช้แอป Messenger ที่ที่เราดาวน์โหลดมาอีกอันนึงนะคะ มันจะเป็นอีกบัญชีหนึ่ง ก็ให้ปิดตรงนี้ มันก็จะถามถึงการเข้าใช้แอป Messenger อีกอันหนึ่ง อันนี้นะคะ ซึ่งมันใช้อีกอันอยู่ เราก็เลยปิดมันไว้นะคะ เพื่อที่จะให้มันใช้ Messenger จากแอปตรงนี้นั่นเองนะคะ ก็คร่าวๆก็เป็นแบบนี้นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดวิดีโอได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ยังไงลองโหลดมาใช้กันดูนะคะสำหรับใครที่อยากจะใช้ Facebook สอง อันนะคะ แต่ว่าตัวนี้มันพิเศษก็คือมันสามารถดาวน์โหลดวิดีโอมาไว้บน iPhone ของเราได้ด้วยนะคะ ก็ยังไงอย่าลืมทำตามขั้นตอนได้เลยนะคะ และฝากไว้ด้วยสำหรับการที่มันจะมีการอัปเดตนะคะ บางครั้งเวลาเราบางวันแอปมันจะใช้ไม่ได้อย่างเงี้ย ก็ให้กลับมาดาวน์โหลดกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่ารอตูตู้อัปเดตแล้วก็จะสามารถดาวน์โหลดมาใช้กันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็อย่าลืมฝากไว้ด้วยนะคะ ยังไงก็กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ